ถึงเวลาอัปเดตลูกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กี่สัปดาห์แล้วป๊าป๊า
34.1.2.3.4.5
ไม่ใช่เอาวันที่ไปหาหมอ เราไปหาหมอวันที่
34 กับอีก 2 วัน
ไม่ใช
34
่
เธอเดินไปเส้นตรงเธอไม่ต้องเดินหากล้อง
33
<laughs> เดินไปเส้นตรงไปเรื่อยๆ
เราไปหาหมอวันที่20กันยายน67แล้วก็ ตอนนี้ครรภ์อายุครรภ์ประมาณ33สัปดาห์กับอีก6วัน
ใช่หมอบอกว่า33แต่ว่าเมียบอก
เมียบอก
34.2
ใช่ใช่ถูกต้อง
เออ เอาไงแน่
ก็คือมันนับไม่เหมือนกันไง
ไปตกลง ไงอ่ะ
อันนั้นแม่นับในแอป
อ๋อ
ขึ้น
อ่ะไหนเรื่องราวมันเป็นยังไง
เรื่องราวก็คือว่า situation ครั้งนี้ก็คือ แม่น้ำหนักขึ้นมา3โล ก็คืออ้วนเกินไป
อืม
คือน้ำหนักขึ้นมากเกินไปหมอก็เลยบอกว่าให้แม่คุมน้ำหนัก
อืม
ครั้งหน้าให้ขึ้นได้แค่ครึ่งโลเท่านั้น
อืม
แล้วก็ ถ้าขึ้นเยอะอะหมอจะให้ตรวจเบาหวานใหม่อีกรอบหนึ่ง
อืม อืม ป้าจะพูดน้อยหน่อยนะครับคลิปนี้เพราะว่าป้าต้องดูทางแล้วก็คอย control แม่เพราะแม่ดูหนังสือ
ตอนนี้แม่หนัก61กิโลกรัมแล้ว
ใช่ใกล้เท่ากันแล้ว ใกล้เท่ากับป้าเลย
จริงเหรอ
อิง
พี่เท่าไหร่อะ
64
<laughs> ฉันว่าฉันน่าจะไปถึงแกได้อยู่นะ แล้วก็ตอนนี้ลูกหนัก1,836กรัม
อืม
ใช่ แล้วก็สัดส่วนโลอะไรอะ
เออไปทางนี้ดีกว่าอ่ะ
เส้นผ่าศูนย์กลาง รอบหัวอะไรอย่างเงี้ยรอบเอวอะไรอย่างเงี้ยปกติหมดเลยไม่อ้วนเหมือนคราวที่แล้วแล้วนะจ๊ะ
อืม อืมก็คือลูกอยู่ที่
ก็คือปกติ มาตรฐาน
เป็นไปตามเกณฑ์เด็กในครรภ์อายุ33 วี
ใช่
ไม่มีปัญหา
ใช่ แล้วก็น้ำคร่ำก็ยังมีอยู่ หนูก็ยังหมุนอยู่ ยังไม่ fix ท่า ยังไม่ fix ท่าก็คือยังมีน้ำคร่ำยังหมุนตัวได้อยู่
อืม
ก็หมุนทุกรอบที่แม่พลิกซ้ายพลิกขวาก็หมุนตลอดเนาะ
อืม
แล้วก็หัวจะอยู่ ตอนนี้ หลักๆคือหัวอยู่ด้านขวาแม่ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม หัวอยู่ด้านขวาแม่
ไม่ใช่หัวอยู่ตรงนี้
หัว
แล้วก็โค้งมาอย่างนี้ชวบชวบ
อยู่ประมาณตรงนี้ ตัวโค้งมาอยู่ตรงนี้ ตูดอยู่ตรงนี้ด้านซ้าย
อืม
ด้านบนของแม่
อืม
ขากับมือจะมาอยู่ตรงนี้
อืม
รวมกัน แม่ก็เลยรู้ว่าแบบเตะตรงนี้เยอะมาก ด้านขวาแม่อะไรเงี้ย
อืม
เตะเยอะ แล้วแม่ก็เลยถามหมอเรื่องว่าแบบ จะส่งผลทำให้แบบโรคเสื่อมก่อนไหมอะไรเงี้ยหมอเขาก็บอกว่ามันไม่รกเสื่อมมันไม่เกี่ยวกับการเตะของลูกแต่ว่ามันเกิดจากการที่แคลเซียมไปเกาะที่รก
อืม
ซึ่งก็ดูที่ตัวรกแล้วก็มีแค่1จุด
<chuckles>
แต่ว่าหมอก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะว่าตอนนี้อายุครรภ์มันเท่าไหร่แล้วนะ34สัปดาห์แล้วก็ถือว่าแบบปกติรกยังดีอยู่อะไรอย่างงี้
อืม
ใช่ อืม แล้วก็ทุกอย่างก็ปกติแล้วหมอก็นัดอีก2สัปดาห์เพื่อดูท่า
อืม
ของลูก <sighs> เหนื่อย
อืม
ช่วยพูดหน่อยสิ
โอ้เหนื่อย ก็ถ้าอีก2 สัปดาห์
อืม
อย่าเดิน เหนื่อยก็พักสิครับ
อาๆเออ
ยืนเฉยๆ แล้วถ้าอีก2 สัปดาห์แล้วยัง ไม่กลับ
ก็คือนัดวันผ่า
อยู่ในท่าที่ถูกต้อง ก็ต้องผ่าออกเพราะว่าดูท่าจะไม่กลับแล้ว
อืม มันก็จะกลายเป็น36สัปดาห์อืม
36เราก็จะวางแผนผ่าในกรณีนั้นแต่ว่าจากการคุยกับหมอแล้วหมอพัดก็น่าจะผ่าให้เราแต่ว่าเดี๋ยวรอดู36อีกทีนึงก็คืออีก2
ใช่
สัปดาห์เรามาดูเจอหมอพัดอีกทีนึงนะครับ
อืมใช่
ทุกท่าน ไหนเอารูปมาดูสิ
แล้วก็ นี่อันนี้รูปหนูเองเห็นไหม
อืม
อันนี้ด้านข้าง
อืม ไหน
ป๊าป๊าดูดิมันชัดไหม
อันนี้ด้านข้าง
อืมด้านหน้าด้าน
อันนี้ด้านข้างอันนี้ด้านหน้า
อาๆใช่
ข้าง
แล้วก็อันนี้เป็นพวก
และอันนี้เป็นหน้าแข้ง
น้ำหนักอะไรอย่างงี้
ก็เอาไป แทงหวยได้นะครับทุกคน อ่ะ
ใช่หมดแล้วมั้งแล้วแม่ก็ ถามเรื่องแบบ เรื่องที่แม่วิตกกังวลอะไรอย่างงี้เรื่องคลอดเรื่องอะไรเนี่ยแหละหมอเขาก็เลยบอกว่า นั่นแหละก็ต้องดูกันไปว่าแบบ จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออโอกาสคลอดส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณ38สัปดาห์ถึง39สัปดาห์
อืม
อายุครรภ์เนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะคลอดเมื่อไหร่จะเจ็บท้องคลอดก่อนหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราผ่าแล้วเราจะ แบบ หนูจะอยู่ทนจนถึงวันที่นัดผ่าไหมหรือว่าจะเจ็บท้องคลอดก่อนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องแบบ ไปลุ้นเอาเนาะ
อืมโอเค
อืม
อ่ะ
จบแล้ว
พอเท่านี้บ๊ายบายจุ๊บ